ณ อีกโลกในจักรวาลหนึ่งที่เป็นโลกคู่ขนานของมนุษย์ ได้มีสัตว์ต่างๆ มาอยู่บนห่วงโซ่อาหาร เป็นผู้ล่า มนุษย์เป็นผู้ถูกล่า
พวกแกจะหนีไปไหนเจ้ามนุษย์ชั้นต่ำ มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
มนุษย์ไม่สามารถพูดได้ มีแต่สัญชาตญาณที่สื่อสารทางภาษากาย ซึ่งต่างจากสัตว์ที่พูดได้ และมีมันสมองที่ฉลาด เนื้อมนุษย์เป็นที่นิยมกินกันแพร่หลายของพวกสัตว์ในสังคมโลกแห่งนี้ นอกจากสัตว์จะนำเนื้อมนุษย์มากินแล้ว ยังมีการล่ามนุษย์เพื่อเป็นเกมกีฬาฆ่าเพื่อความสนุกของพวกสัตว์
นี่เนี่ย ฮ่าฮ่าวันนี้ฉันฆ่ามนุษย์ได้ตั้งห้าตัว ฮ่าฮ่าฮ่า ต้อนพวกมันไว้ ต้อนพวกมันไว้ พวกมนุษย์มันวิ่งไปทางนู้นแล้ว ดักไว้
ล่อมันมาทางนี้เลย พวกเราคอยดักจับไว้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
พวกพ่อค้าเพชฌฆาตค้าเนื้อมนุษย์ได้ออกจับมนุษย์มาใส่กรงขังไว้เพื่อฆ่าและจัดจำหน่ายออกสู่ท้องตลาด
วันนี้ได้พวกมนุษย์มาเป็นวัตถุดิบปรุงอาหารเพียบเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ในทุกๆวันจะมีการฆ่ามนุษย์เพื่อนำเนื้อออกไปขาย
มาแล้วครับเนื้อมนุษย์ใหม่ๆสดๆร้อนๆเล่เข้ามาเล่เข้ามาเนื้อมนุษย์อร่อยอร่อยจ้า
พ่อค้าฉันเอามนุษย์ตัวหนึ่งนะจ๊ะฆ่าให้ด้วยนะจ๊ะ ฉันไม่อยากฆ่า เพราะวันนี้ฉันจะเอาเนื้อมนุษย์ไปทำบุญถวายพระที่วัดจ้ะ
ได้เลยครับคุณนาย เดี๋ยวผมจะแถมตับไตไส้พุงเสี่ยงจี้ของมนุษย์อีกกิโลนึงให้คุณนายในฐานะลูกค้าพิเศษขาประจำที่มาอุดหนุนกันทุกวันเลยนะครับ
มามาพวกเรามา วันนี้มากินลาบก้อยซอยจุน้ำตกเนื้อมนุษย์อร่อยอร่อยกันเร็ว
เมื่อมนุษย์คลอดลูกออกมา สัตว์ได้นำทารกมนุษย์ไปทดลองเพื่อพัฒนาด้านต่างๆในวงการแพทย์ การผลิตอาหาร การกีฬา ไล่ล่า แม้กระทั่งนำมนุษย์มาเลี้ยงเป็นเครื่องมือให้พักผ่อนหย่อนใจของเหล่าสัตว์ มนุษย์ที่ฉลาดหน่อยก็จะถูกนำมาแสดงความสามารถในการแสดงกับคณะละครกายกรรมเพื่อความบันเทิง
ลูกมนุษย์ตัวนี้สมบูรณ์ดีมาก พยาบาลเอาไปแผนกเพาะเลี้ยงต่อได้เลย
อัดอาหารแร่ธาตุชนิดใหม่ให้พวกมนุษย์มันเยอะๆหน่อย เร่งการผลิตเนื้อจะได้ขายออกเร็วๆ ทำเงินเยอะๆ คุณแม่ครับ ผมจะเอาเจ้ามนุษย์ตัวนี้ครับ
หนูชอบตัวนี้ค่ะคุณแม่ เอาให้ฉันสองตัวนะพ่อค้า เด็กๆ แม่ซื้อลูกมนุษย์ให้เป็นรางวัลแล้ว ต้องขยันทำงานบ้าน อย่ามัวแต่เล่นนะ รู้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเหยื่อติดแล้วเว้ยเหยื่อติดแล้วเยอะไว้เยอะไว้
โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละหนึ่ง Subscribe หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ